สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำคืนอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้สวัสดียามเย็นๆ นะครับผม วันนี้ผมก็นึ่งข้าวเหนียวอีกเช่นเคยนะครับผม ไอร้อนขึ้นเลยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับผม ก็จะทำนิดหน่อยนะครับผม เนื่องจากไปตลาดมาวันนี้ บรรยากาศดีๆ ยามเย็นๆ นะครับผม ก็จะมาเก็บผักนะครับ ในสวนหลังบ้านนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ แต่บรรยากาศมืดสักหน่อยเนื่องจากเป็นฤดูหนาวนะครับผม ฤดูหนาวอากาศเย็นๆ นะครับผม ก็จะไปเก็บผักนะครับผม มาทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไปจ่ายตลาดมาด้วยครับ วันนี้ก็ซื้อกับข้าวมาสักหนึ่งอย่างหรือสองอย่างนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้นึ่งข้าวเหนียวอยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บผักในสวนหลังบ้านกันครับผม โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเก็บมะละกอนะครับผม วันนี้จะตำส้มตำซะหน่อย มะละกอก็อยู่ในสวนของหลังบ้านนี่แหละครับ นี่ก็เก็บมาสักหนึ่งลูกนะ โอ้ มีแผลด้วยลูกนี้นะครับผม มีรอยด้วย โอ้โห น้ำยางมะละกอหยดติ๋งๆ เลยฮะนี่ หยดติ๋งๆ เลยนะครับผม โอเคครับผม เก็บมะละกอแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บอย่างอื่นกันต่อครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนของสวนหลังบ้านนะครับ ผมก็จะมาเก็บถั่วพูนะครับผม หลังจากเก็บมะละกอไปแล้วเก็บถั่วพูซะหน่อยนะครับผม ได้แล้วสองลูก โอ้ นี่ลูกเล็กเกินไปนะครับผม <coughs> นี่อีกลูกหนึ่งนะครับผม โอ้ เพียบเลยฮะ ถั่วพูของเรานะครับ ผักสดๆ จากสวนจากไร่นะครับผม ถั่วพูเก็บใส่ถุงนะฮะ อันนี้อะ โอ้ อันนี้แก่แล้ว อันนี้ใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคครับผม เก็บถั่วพูก่อนนะครับ ถั่วพูผมก็น่าจะพอแล้วครับผม วันนี้ บรรยากาศดีๆ อากาศชิวๆ ครับผม อากาศเย็นๆ นะฮะ ก็ว่าจะพอแล้ว ขออีกสักลูกนะ อีกสักลูกนึง อ่ะ โอเคครับผม ไม่รู้ว่าจะแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม บรรยากาศดีๆ ยามเย็นครับ เดินดูสวนส่องไฟไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็แปลงกุ้ยช่ายแล้วครับผม นำไปผัดกินบ่อยนะครับผม ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่หมูนะครับผม ได้เรื่อยๆ ครับผม อันนี้ก็ต้นพริกนะครับผม โอเค ขอเก็บพริกสักหน่อยนะครับผม สัก 3 4 5 ลูกไปตำส้มตำซะหน่อยครับวันนี้ รดน้ำก็ได้ผลผลิตนะครับผม ก็คือพริกเนี่ยแหละฮะ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บพริกก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนของสวนข้างบ้านนะครับผม ก็จะมาเก็บมะเขือขื่นซะหน่อยนะครับ ว่าจะมีให้ผมเก็บหรือเปล่ามะเขือขื่นที่บ้านนะครับผม ดูส่องดูซะหน่อยสิ ได้แล้วฮะ หนึ่งลูกเจอแล้ว นี่ฮะ หนึ่งลูกมะเขือขื่นนะครับผม เก็บซะหน่อยนะฮะ มีอีกไหมนะครับ นี่ก็เจออีกหนึ่งลูกแล้วครับผม ลูกเล็กๆ พอดีคำ แต่หนามเยอะซะหน่อยครับ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ โอ้ พระเจ้าจอร์จ ดึงซะหน่อย นี่ฮะ มะเขือขื่นนะครับผม ไปกินกับเมนูที่เราไปจ่ายตลาดมานะครับผม มีอีกไหม ส่วนมากก็จะเป็นลูกที่แก่แล้วนะครับผม ออกเหลืองแล้ว แต่นี่ก็พอใช้ได้ครับ ไม่เหลืองมาก โอเคครับผม พอได้อยู่ครับมะเขือขื่นเรา นี่ก็คือพริกนะครับผม พริกขี้หนูสวนของเรา อันนี้คือต้นทับทิมนะครับผม ก็สวยๆ นะครับ บรรยากาศยามเย็นยามค่ำคืนนะครับผม อันนี้ก็ต้นมะยมนะครับ ต้นมะยม ปลูกไว้นะครับ ในสวนของข้างบ้านนะครับ ส่วนนี้ก็โหระพาครับ กะว่าจะเก็บซะหน่อย ไม่เก็บซะแล้วครับผม พอละ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผม บรรยากาศดีๆ ยามเช้านะครับ โอเค เอ้ย บรรยากาศดีๆ ยามเช้ากัน โอเค บรรยากาศดีๆ ยามเย็นๆ นะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆ อีกเช่นเคยนะครับผม พบกับผมช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ไปเก็บผักมาครับผม แล้วก็เก็บมะละกอมาทำส้มตำกินยามเย็นนะครับผม แล้วก็ไปจ่ายตลาดมานะครับผม วันนี้ก็เมนูอะไรนะครับ เมนูสิงโตนะครับผม ยามเย็นๆ นะครับผม ขอแกะซะหน่อย อ่ะ อันนี้ นี่ฮะ เมนูสิงโต เมนูส้มตำครับ ผักสดๆ ยามเย็นนะครับผม บรรยากาศดีๆ นะครับผม ขอแกะซะหน่อย ก้อยขมนะครับผม เมนูของเราวันนี้ ไม่ใส่เลือดนะครับผม ไม่ค่อยชอบเลือดเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผม ผักเราก็มีนะครับผม วางไว้นี่แหละ ผัก นี่ก็ผัก นี่ก็ผักนะครับผม และนี่ก็ข้าวเหนียวนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม โอเค อ่ะ มาครับผม กินข้าวด้วยกันครับผม ยามเย็นๆ เบื้องต้น หอมข้าวเหนียว นี่ฮะ ขนมจีนส้มตำ อื้อหือ ต่อด้วยก้อยครับผม ก้อยขม อาหารทิ้งโต๊ะอีกเช่นเคยครับผม มะเขือขื่นครับ อื้อหือ กรอบ ตำเส้นครับ ตำขนมจีนใส่มะละกอฮะ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดเลยเนี่ย เมนูยามเย็นครับผม อื้อหือ ขายดีนะเนี่ย ตำส้มมะละกอใส่วุ้นเส้น เอ้ย ใส่เส้นขนมจีน ก้อยครับ ก้อยขม อื้อหือ บรรยากาศฟินเลยครับผม มะเขือลูกใหญ่อะ อื้อหือ โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ